ไอ้บ้าแล้วรวยขอบ้าทุกงวดครับ
หน้ามาแล้วรวย
โอ้ย
เทเทเท
จันให้ทิดแอมไปแล้วเด้อเดี๋ยวว่ามือแรงเดี๋ยวแต่งผ่าขม่าไหม
นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับแล้วตอนนี้อยู่กับอาจารย์นอตตี้นะครับมีอะไร มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ว่าถูกลอตเตอรี่อะไรเยอะๆนะครับวันนี้เราก็จะวิ่งแก้บนนะครับไปดูนะครับว่าเราจะวิ่งแก้บนรอบใหญ่ด้วยนะครับ4รอบนะครับหลังจากที่เราบนเอาไว้ว่า
นะครับเดี๋ยวจะจัดเพลงทิดแอมให้นะครับ
ถ้าเลขอาจารย์นอตตี้เข้านะครับเราจะแก้บนด้วยการวิ่งนะครับไปดูครับว่าเราจะวิ่งไหวไหม
บักไทเกอร์มาแล้วถึงเลขนะครับ เด้อ บักห้างมึง
เมื่อเราจะมานี่
ใช่อาจารย์
มันบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไทเกอร์ไม่มานะครับ เฮ้านี่
บ่ให้เขาสำนักเลย
ไม่ให้เขาสำนักเด้อมือนะเป็นพยานเด้อยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับเด้อ
ใช่คือ
นี่บักแอดมินไทเกอร์มันถึงเลขนะครับ
ไม่ได้เข้าสำนัก
เจตัง
ให้นอนร้านจอดรถเลยมึงนอนร้านจอดรถเลยบักไทเกอร์
แอดมินยัดยึดสำนักเลยเด้อแอดมินยึดสำนักเลยเด้อเทเกอร์
นะครับ โอ้ติ๊กสองคนเมือง1,200นะครับเมื่อกี้ที่
นะครับ
ดูนะ
บุคคลสำคัญนะครับที่เริ่มก่อสร้างกับอาจารย์นอตตี้มา
คือ ฮะ ดูนะขนลุกเนี่ยผมเพิ่งอ่านข้อความแกโอ้ย
พี่กบคนโคราช
อาจารย์เดียวไปด้วย
คนโคราช
แกทักมาเมื่อคืนนะดู เนี่ยเมื่อคืนตอน4 ทุ่มแกบอกว่าไงแค่ชอบ9119มากค่ะพี่เล่าความฝันเห็นงูสีขาวชมพูสวยมากมานั่งเรียกไปนึกมาคือย่ามณีจันทร์ไหมคะนี่
เออ
4 ทุ่มครับแกพูดก่อนผมเพิ่งอ่านข้อความแก พี่กบคนที่สร้างพญานาค
ครับ
เนี่ย
วันนั้นแกมาจุดวันนั้นแกมาจุดได้5บ่5
ทุกอย่าง ใน162 ผมเลยบอกไม่ออกหรอก16ออก19เนี่ย
162
แล้วก็วันนี้แกทั้งมากรีดกลับเลยอาจารย์ดูลอตเตอรี่พี่กบนี่เต็มเลยเนี่ยเห็นไหมโชว์ลอตเตอรี่91นี่ก็
กดไลค์กดแชร์
มาแล้วนะ ของพี่กบนะ
91มาอีกแล้วโอ้โห
ของพี่กบนะโคราชเด้คนโคราช
โคราชโคราช
ท่านนะครับในช่อง
โคราชนะครับ
TikTok นะ
โคราชอีกแล้วพี่กบ
กดไลค์กดแชร์
ยินดีด้วย
นะครับ
ให้แอดด้วย
นะครับ
บุคคลสำคัญ
นะครับพี่กบนะครับเนี่ย
ที่
ก็4 ทุ่ม
แห่งคนที่สร้าง
ช่วยสร้าง
4
พญานาค
นะสร้างพญานาค
ทุ่มแกทักมาบอกว่า
คอมเมนต์
จะออก91พี่ชอบแค่
นะ
ใครได้บ้างคอมเมนต์
ชอบมาก ฝันเห็นย่ามณีจันทร์เพราะว่าสีขาวชมพูนะองค์ย่าแล้วก็
นะ วันนั้น แกมาจุดตรงนั้นแหละ
งวดนี้เหมือนผมบอกผมขอปู่แล้วผมบอกว่า
2,100 ไลค์ติด
ครับ
ขอย่าช่วยให้ย่าช่วยแล้วก็ปู่เวทช่วยแล้วก็ปู่อนันต์ทุกองค์เลยช่วยกันโดยเฉพาะปู่องค์ดำแล้วก็องค์ย่า
วันที่ 16 ธันวาใครอยากได้ วันที่ 16 ใครอยากได้
นะครับนี่เต็มๆครับ 91
เต็มเลยเอ้านะครับดีใจกับพี่กบด้วยนะครับเด้อ
เฮ้ยพี่กบได้ยังเยอะเลยได้6 ใบนะครับ
6 ใบ
1,300 ท่านนะครับ
มันแกมี4ใบป่ะ
โอ้คนได้แล้วมันมีคลิปหนึ่งอ่ะที่ผมลงไปในช่อง TikTok เลขทูป
นี่ปูนี่
เอาอยู่นี่
นะครับนี่นะครับที่ทิดแอมนะครับผมไม่เม้นของ
เอาอยู่นี่เลย
ใส่ผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง
ทิดแอม เนี่ยนะครับเดี๋ยวพระเข้ามากลับบ้านจะไปทำแบบนี้แล้วก็
เอา
เนี่ยครับทิดแอมผมไม่เม้นบอกว่าถ้าเข้า
ที่นี่ก็เอาตอนนี้แหละ
เลขเข้าสีเต้นท่านี้ให้ทุกคนเป็นพยานนะครับนี่เด้อเดี๋ยวมือแรงสิใส่ผ้าขาวม้าน้ำเด้อ
ไปเต้นอยู่บ้านอีกรอบ
โอ้ย
เบิ่งอาจารย์ไลฟ์สด
ก็ไม่เต้นเนี่ยกูบานเนาะทิดแอม
เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งครับ
ไม่เอาเดี๋ยวไปดูดเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวจะไปเต้นอีกครั้งอันนี้เอาแบบเซิร์ฟให้ทิดแอมก่อนเด้อ
อันนี้อ้าว
ดู เอา
เดี๋ยวจะว่าคนไม่จริง เอา
เต้นตามสัญญานะครับ
ได้ไหม
โอ้ยจะมันเต้นท่ายังกับบาดที่นี่
แอม
มาที่นี่
ทิดแอมเต้นท่ายังก็เต้นมาเป็นเนาะ
ทิดแอม
ปากหัว
นะครับ ใครจะว่าจะบ้าก็ช่างนะ
ใครจะว่าจะช่างพ่อไปเม้นไว้นะครับ บอกว่าเรียกเขาจะเล่นท่าที่แดม เนี่ยแล้วเดี๋ยวมือเลี้ยงเฮ็ดไม่เด้อมันนี่
เล่นไหม
อันนี้ซ่อมอาจารย์
ซ่อม เต้นยากยากหรอก
โอ้ยคนถูกเลข
นะครับที่แดมเด้อ
ก็เป็นอาการแบบนี้นะครับ
ว่าหอมปากหอมคอเด้อคนเลยสิว่าเป็นบ้าซุปมาดากับสีดาอยู่ล่ะไม่เป็นยังครับ ด่าแล้วไอ้บ้าแล้วรวยขอบ้าทุกงวด
บ้าแล้วรวย
โอ้ยจันให้ทิดแอมไปแล้วเด้อเดี๋ยวว่ามือแรงเดี๋ยวแตงผักขม่าไหม
ครับ
เอาดีๆไหม
อยากจะบ้า
แต่ว่าเต้นยากอย่างเดี๋ยวไปแกะก่อน
แกะก่อนบ่
แกะก่อนนะครับคลิปนี้น่าจะดังใน TikTok อีกครั้งหนึ่ง
พวกเรานะครับถ้า เลขของอาจารย์น็อต เข้าตรงๆไม่ว่าจะบนจะล่างขอให้ก้าวมา เขาเลขเจาะนะครับเราจะวิ่ง4รอบนะครับแล้วคิดดูนะครับเอ้าด่วนจัง วิ่ง รอบตำหนักรอบใหญ่นะครับด้วย รอบใหญ่รอบใหญ่ โอ้โหเรา นู่นนะครับ
แอดมินแฟนเพจ ก็มานะครับ โอ้โห
เอาพี่กุ้งมา
ไป
มันเอางูมาปล่อยที่นี่แหละ
นะ
เอางูเพี้ยงออกมาที่นี่แหละ
วิ่งไม่ทันแล้วครับ เน็ตหลุดครับเน็ตหลุด เดี๋ยวจะ ดักรอที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวดักรอหมดนี่เดี๋ยวกันรอบสี่รอบเนี่ยเหรอ วิ่งแก้บนกันนะครับหลังจาก บนไว้ว่าหวยออก91นะครับ มี9วิ่งไม่ไหวแล้วครับ
ค่อยวิ่ง นี่ครับ ข้างองค์ปู่ อ่ะเดี๋ยวถึงรอบนั้นจะให้ดูที นี่นะครับวันนั้นเราเอางูมาปล่อยตรงนี้นะครับนี่ น่าจะข้าม ไม่ข้าม ถนนไปแล้ว อ่ะรอบที่สามรอบที่สาม ที่สาม เอา หอบเลย เอา รอบที่สี่ รอบสุดท้าย โอ้บรรยากาศดีนะ โอ้พุงรถแน่นอนเลยแบบนี้
รถภายใน
พุงรถแน่นอนเลยแบบนี้ นะครับก็จบแล้วนะครับในการแก้บนในการวิ่ง4รอบของพวกเรานะไปครับไหว้องค์ปู่กันต่อเลยครับเนาะ
ติดตามเยอะๆนะครับ ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ สาธุ
เนาะกับองค์ปู่ทุกวัน แล้วเราก็ได้ผมปรารถนาทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเลขอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวเรา
แก้บนที่นามเธอเนาะ
นะครับ ก็ขอบคุณ เป็นบารมีของปู่องค์ดำแสนนะ ที่ให้เราประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะครับเนาะข้างหน้าก็ อีกเด้อปู่เด้อ คราวหน้า เข้าสามตัวตรงเด้อ
นี่นะครับแก้บนเรียบร้อยยูทูบเบอร์วิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับงวดนี้ก็อย่างที่บอกครับ ปู่คัดคนครับ
ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็จะ
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ได้เดี๋ยวปู่ทำให้เห็นเอง
ใช่ครับ
เห็นไหนเห็นแล้วบัดนี้คนที่ดาเป็นไหน สมหนาเจ้าดาข่อยมือน่ะเจ้าเล็บบ่ถือมือนี่เป็นไง ผู้ใดดาอาจารย์น็อตตี้บัก0,000,000%บักอาจารย์น็อตตี้หูขี่นี่แหละก็ถือซุ้มนี่ซุ้มมันดาผม
เอา19อย่างเดียว91ไม่เอาเลยดิ
โอ้ย
มาหมด19เลยหมดวันนั้นเลย
ปู่คัดคนนะคะ
แต่91เขาไม่เอาเลย ยายแกมาจากไหนนะ
ที่ถูกร้านสามไงกรุงเทพ
ร้านสามมาจากกรุงเทพ
ตอนแรกก็เหมาไอ้06
บนไว้ว่ายังไง
ก่อนเข้ามาเอา 06
บ้างคะ
อ้อมปูสามรอบ
พรุ่งนี้เตรียมรับเลย
อ้อมปูสามรอบ
เอาแล้วก็ผลไม้ด้วย
ค่ะ
แล้วต้องไปเบิ้งอ่ะก็บ่นยังไงเนี่ย ครับเต้นเพลงคิดแอมจำได้อยุ่นเนี่ย
แก้ไปเลยนะครับเนาะ
แก้ไปแล้วครับแก้ไปแล้ว
อาจารย์จะบนวันไหนก็เดี๋ยวรอติดตาม
ครับรอติดตามส่วนแห่ใหญ่ก็เดี๋ยวประกาศอีกทีหนึ่งหารถก่อน
เพราะว่าช่วงนี้รถแห่
รถงานเยอะงานเยอะตรงนี้
เอารถแห่สาวน้อยอาจารย์
เอารถแห่
โอ้
เอานะครับรอเดี๋ยวครับเด้อ รอแก้บนชุดใหญ่มีรถแห่มีผลไม้มีลาบ
เป็นรถ
รอ
สาวน้อยไม่ยากไงครับแม่
โอ้เอาโคตรโจมาฟังแม่กับแม่
เดี๋ยวเนี่ยเพชรไหน
อยากเจอตัวจริงๆอะแม่อาจารย์
เอานะครับ มีโอกาสที่ได้ดู
ครับเดี๋ยวให้
สาวน้อยเลยครับเด้อ
โอ้สาวน้อยเด้อโอ้สาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
สาวน้อยอาจารย์
ให้เฮียเพชรจัดให้
สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยสาวน้อยเชียร์เชียร์
งั้นถาม FC ดีกว่า FC ใคร
ผมว่า 100 คนมีคนเดียวที่ไม่เอา
เออ
น้องนั้นเอาหมด
ก็ไม่แน่นะเผื่อมีคนโชคดีอยากจะจ้างสาวน้อยให้อาจารย์
เอามี
เยอะ
มีโอกาสมีโอกาสเอา
เอาใครได้คอมเมนต์มาใครอยากให้เอารถแห่สาวน้อยครับ
ให้เฮียเพชรติดต่อให้
ให้เพชรติดต่อให้นะครับ
ติดต่อเองคงไม่ว่าง
ใช่ใช่เอา
ครับ
สรุปนะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะใครอยากดูสาวน้อยให้คอมเมนต์มานะคะ
วันไหนเดี๋ยวนัดกันอีกทีเนาะ
ครับ
ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็มีคิวของเขาเนาะอาจารย์
ใช่ใช่
มีคิวของเขาเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาว่างไหม
ครับถ้าไม่ว่างเราก็เอาของเราปกติไป
ครับ
ไม่เป็นไรยังไงน้อยก็มีรถแห่แน่นอน
มีแน่นอน
เพราะผมเต้นไม่เป็นเลยพี่
แต่ยังไงก็มีความหวังนะ
เหมือนกองยาวฮันแหละพี่
ผมเต้นไม่เป็นนี่เนี่ย
อาจารย์ให้
ผมเต้นไม่เป็นเลยดิ
มาคนเยอะ
มันยังโคตรหลายครับ
อ่ะ
ให้เฮียเพชรติดต่อบอสโจให้
หนูก็เต้นไม่เป็นเหมือนกัน
นั่นนั่นนั่น
หนูก็เต้นไม่เป็น
อ่ะขอบคุณครับนะครับ ตอนนี้ก็ให้อาจารย์พักผ่อนนะครับเด้อเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ